จากเป้าหมายของโครงการพัฒนาอาชีพให้เยาวชนชายแดนใต้ที่ต้องการส่งเสริมให้เยาวชนได้มีแนวทางในการประกอบอาชีพ หนึ่งในนั้นคือโรงเรียนปอเนาะดารุลมาอาริฟวิทยาจังหวัดยะลาที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยะลาในการฝึกอบรมอาชีพให้กับนักเรียนในโรงเรียน ซึ่งหนึ่งในสาขานั้นคือสาขาช่างไม้ที่จะทำให้นักเรียนได้นำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพต่อไป
วันนี้ก็ผมดีใจ ทางคณะ เลือกปอนสถาบันแห่งนี้คือสถาบันปอนดารุลมาริฟ วิทยาหมู่ที่สามตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลา เป็นปอนดีต้นแบบ ในการ ฝึกอบรมอย่างไรก็ตาม ในอนาคตถ้าเป็นไปได้ให้ไปมีมีต่อยอดทุกๆปี ไม่ว่าช่างไหนแล้วแต่ เพราะว่าเราปัจจุบันปัจจุบันนี้เราจะเรียนศาสนาอย่างเดียวไม่ได้ต้องเรียนศาสนาพระผู้สามารถและก็ต้องมีวิชาชีพ ถ้าเราอยู่ประเทศไทยถ้ามีวิชาสามสามวิชานี้ อยู่ได้
กับผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลา ในฐานะ ของปอเนาะดารุลมาอาริฟนี่เป็นของที่ตั้งของ ของผม ซึ่งผมก็มีความยินดียิ่งที่ทางพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้มาสนับสนุนกับสถาบันปอเนาะแห่งนี้
ขอบคุณที่ทำให้ได้ความรู้ และ ทำให้เรา รู้ถึงเรื่องเกี่ยวกับช่างเฟอร์นิเจอร์ ขอบคุณครับ
ผมชื่อนายมัสดีดอลลอครับ อายุ สิบเจ็ด ปี ผมคิดว่าดีมากเลยครับ จากที่ผมไม่มีความรู้ในด้านนี้เลย แล้วกลับมา มีความรู้มากขึ้น จากที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้ครับ ผมว่า คนที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้ทำอะไรถ้าว่างๆก็ควรมาครับ เพราะโอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานมากๆ ที่ได้ให้โอกาสมาสอนมาฝึกอบรมมาให้ความรู้ เรื่องการทำเฟอร์นิเจอร์ให้กับผมครับ ผมสัญญาว่าผมจะเอาความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมในครั้งนี้นำไป ใช้ต่อเพื่อสร้างอาชีพให้กับตัวเองครับ